พระ ชัยสองหน้าพิมพ์นี้มีใครรู้บ้างไหมว่าเป็นที่ไหนเอ่ย นะมาดูกันไปช้าๆเดี๋ยวมีเฉลยหลัง หลังคลิปนะครับ พระชัยองค์นี้สร้างจากเนื้อตะกั่วนะเป็นพิมพ์ประกบสองหน้านะจะสังเกตนะครับว่าพิมพ์เนี่ย อาจจะประกบเหลื่อมล้ำกันไปนะพระชัยพิมพ์นี้ นะสร้างมาพร้อมๆกับพระพุทธ นะพระพุทธเนี่ยจะเป็นหลังยัน แต่พระชัยเนี่ยจะเป็นพิมพ์ประกบหน้าหลัง ใช้เนื้อตะกั่ว นะสร้างราวๆปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เข้าใกล้มานิดนึงนะครับเป็นของจังหวัดเพชรบุรี องค์นี้ก็คือ พระชัยของหลวงพ่อชมวัดสิงห์ ถือว่าเป็นพระดีน่าใช้ นะแล้วก็ที่สำคัญค่อนข้างพบเจอได้น้อย สำหรับ พระชัยของหลวงพ่อชมวัดสิงห์เนี่ยนะจะเป็นการหล่อแบบมีชนวนนะ แต่จะเป็นการประกบ สำหรับพระพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพระที่หายากนะพบเจอได้น้อยคนพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมีอยู่ในมือเนี่ยยังแทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นของที่ไหนนะฝากไว้ครับใครมีนะครับพี่ของดีที่น่าใช้จริงๆ